สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ ช่องนโมเกมได channel เรากดกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ โอ้ยรอบนี้ผมก็ลงเหมือนเดิมครับ ลงแรงค์ครับ เอาแบบเอาที่หนึ่งนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เอาง่ายๆเลยผมเอาที่หนึ่งให้ได้ครับ โอ้ยเพื่อนพาโดดหน่อยครับเพื่อน โอเคอุ้ยสู้ไปลงคนเดียวดีไหมวะเนี่ย
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
เดี๋ยวเราจะลงไปแถวๆอ่ะ หอนาฬิกานะแล้วเราก็จะลง แล้วก็เพื่อนก็จะลงตามเราไปหอนาฬิกา หอนาฬิกามีสามคน ไม่รู้ นะเออมี
Heads up!
สามคน
Enemy dropping close.
มีสามสี่มีสี่ สี่แล้วผมอยู่คนเดียวประเด็น มา จะล่วงหรือ จะรอดมา มาดูนะ
Got a gun!
ฮะ แป๊บนึง มา มาดูว่าผมจะรอดหรือผมจะล่วง โอ้โห
Help me!
ลูกซองแม่งยิงหัวผมแตก
Got a gun!
เดี๋ยวให้เพื่อนชุบก็ได้ ชุบนะครับ เบอร์สี่ชุบหน่อย โอ้โห ไก่ชิบหายเลย เพื่อนชุบหน่อยครับ ล้มหนึ่ง เพื่อนเก็บเหรียญชุบหน่อยครับ เก็บเหรียญชุบหน่อยครับเพื่อน เพื่อนครับ เก็บเหรียญชุบหน่อยครับ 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 ไม่น่าไปตายโง่เลย ชุบหน่อยครับ เพื่อนชุบหน่อย อืม ชุบผมหน่อยครับ เฮ้ย ยิงมัน ยิงมัน เฮ้ยผมล้ม
Capturing the revival point.
เพื่อนยิงมัน เร็ว
Double kill.
ๆ สวย
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
กูเกิด แล้ว กูเกิดแล้ว มึงอยู่ไหนลงมานี่ มาแล้วเพื่อนลงมาแล้ว เพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน เดี๋ยวเราลงไปจัดการมันนะ มา เกมนี้แบบตึงๆนะครับ ตึงๆเลย ไว้แล้วใส่ได้มาดิปูบาดิจางบาดิไอซู อ๋อ ไม่มีปืนเลย โห ชิบหายแล้วนะครับทุกคนไม่มี